อันภาษานาคาเนี่ยมันคืออย่างหำ
ไม่รู้ คนพูดยังไม่รู้เลย
เอาสิซะหำเอาออกมาโซ่เลยได้ปะองค์ที่เจ้าเป็นอยู่เนี่ย
โซเดสการเมตกัมบาระเกสการเมตกรัมทาไรสเมเกมด้วยที่กำลังเวลาเกสเรเขายอมให้พูด
ว่าก็ไผ่
พูดกับ
บรรเลงโลดเลยหำ
โอสการะกรังสกบอกสกมันโตอะไรกระพุทธไรเสปะ
ฮิมารุวิบดวาจะไปเรียนไปได้บ้าอยู่ไปได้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 
บิเรสุกันบรสิกะบรกมสระกบะปสุรที่หัว
โยเฮยนี่มันม้อย
โอ้ยยังไม่หมอยนะเมื่อกี้เนี่ยผมตกใจเลยผมบ่เข้าใจ
คุณอย่าเพิ่งไปผ่าขัดเขาคุณอย่าเพิ่งไปขัดเขาเขา
เอาโอ้ยขอโทษขอโทษขอโทษ
เอ่อองค์ลงอยู่
เชิญเชิญต่อเลย
โอ้สิกรังสุวระสกเรื่องอ๋อแต่เรื่องก็บอสระก็พุทธภาษาสิริมา
โอสเตเยกันโมนาสเรบนาสามโมงถึง
โอ้ยเริ่มสเตรก็เริ่มจะอยากกินกาแฟนะสัก
โอ้ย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 มีกินกาแฟด้วยแต่ละมือแต่ละเดเนาะกาแฟนี่อย่างสตาร์บัคบ่หรืออย่างอนาคอนด้าบ่อนาคอนด้ากาแฟโอ้โห
เออไม่ใช่ไม่ใช่
แม่
คือก็กินกาแฟแต่ตอนเช้าพระชายาตื่นขึ้นมาตอนเช้าเขาก็จะนวดหน้าด้วยฝ่าเท้าให้
อย่าว่าอย่างนั้นนี้นะครับว่าอีกจักเทื่อได้บ่
มันก็ไม่เหมือนเดิม
เอ้า
มันไม่เหมือนเดิมมันไม่เหมือนเดิมก็คือเนี่ยข้างในมันสื่อกันมันคุยกันมันสื่อกันได้
อ่ะหูบ่ไอ้หนูเมื่อกี้เพิ่นว่าอย่างอ่ะ
ก็สามโมงเนี่ยเขาบอกว่าต้องไปโรงเจแต่ว่าเขาบอกว่าเขายังไม่ได้กินกาแฟไง
โอ้บ่หนาเสือเนาะซื้อกันรู้เรื่องโลกเฮาจะมันมุ่งไปไกลแล้วนะพุ่งปวดท่านเทพท่านองค์อย่างก็ลงมาประทับเยอะแยะไปหมดนี่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นอีกคู่หนึ่งคู่สร้างคู่สมนะฮะที่มีความสื่อสารที่ภาษาเอเลี่ยนว่าสั้น
<laughs> ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
อ๋ออ๋อภาษายังอ๋อขอโทษโทษ
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ภาษานาคราช
อ๋อภาษาภาษานาคราชนะท่านผู้ชมอ่ะเชิญต่อเลยครับ
เทพจีนนี่จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
โอ้มีเทพจีนด้วย
มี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 เป็นอีกแบบ
อุ้ยอุ้ยเอาละเอาละช่วงนี้ท่านผู้ชมครับรอรอเบิ้งนะครับโอ้อันนี้อันนี้อย่างนี้
เท่งเท่งมังเท่งเท่งมังเท่งเที่ยวผ่าเท่งเท่งมังเท่งมังเท่งมังหมามังเท่งต่อเท่งเท่งมังตังเท่งเท่งตาเจ้าเย็นนะแหงว่าหลังนะมันมามันติดกันมาจะหลังหมดเลยอ่ะตัวนี้เลยนะพวกคนจีนอ่ะเอง เนี่ยเทมาผมแต่งหวาด่ะ
บนหน้าเสื้ออีกแล้วท่านผู้ชม หันกล้องมานี่ครับขายของได้ยังที่ได้ยังไหนเอาเซิร์นต่อ
หางที่มาดีแล้วมึงด่าใช้เองอยู่นะถ้า เขาก็บอกต่คือเขาบอกมาไปลงเจเนี่ยคือเขาไม่ให้กินของ เจ วันนี้กินเนื้อสัตว์ได้
เอ้า
แต่ พอใช้วอนชี่ก็เลยกินเนื้อสัตว์ได้ ตัวเนี้ยช่วยลดสิว
อ๋อกูว่าแล้ว
อ่า คุมมันส่วนตัวนี้เป็นเซรั่มวอนชี่อันนี้เป็นสบู่
อืม
นี่เซรั่ม
โอ้โหบ่น่าเชื่อเนาะฮะ มันไปกันใหญ่แล้วท่านผู้ชมบ่จ้า โตอย่างเข้ารายการ นี่ก็กินเวลามา หลายเติบแล้วบ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมได้ประโยชน์หรือว่าข้อคิดอหย่าง หรือว่าได้ภาษาเทพจากครูสร้างครูสมนี่ไปมากน้อยแค่ไหนก็บ่ฮู้นะฮะมันบ้าท่านผู้ชมท่านที่มีธุระหรือว่ามีงานมีการทำไปทำงานเฮ็ดงานท่านนะจ๊ะเพราะว่าบ่ต้องมาเบิ่งหรอกบ่ได้สาระอหย่างรายการเนี่ยเสียเวลาชีวิตเปล่าๆผมไม่อยากเป็นแล้วพิธีกรนะโตอหย่างโพในรายการเยอะแยะไปหมด
เดี๋ยวครับสามารถจบเป็นภาษานักราชได้ไหมได้ไหมครับ
โอ้ยเป็นภาษานาคราชอีกแล้ว เอาสมกลโมสเปสิงบอลเฮดบาสกุลุยเดบุย อาสเมดโมแมสเมสซองคอลิโมสเตอโปสแก อ้าวไปได้แล้ว จบแล้ว โอ้ย